สวัสดีครับผมไบลิเฟอร์นี่คือ Ubisoft Conference นะครับงานเปิดตัวของ Ubisoft เราจะมาดูไปพร้อมกันดูซิว่าปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมาเริ่มกันเลย Watch Dogs Legion แ oh, น่นอนอันนี้ไปเล่นมาแล้วสุดยอดภาคนี้สเกลใหญ่มาก <and prosperity. S 2> <Only S 1> เป็นอนาคตอันใกล้ครัสร้างกันแทบตายชิบหายในคืนเดียว นี่เลยเ,เราจะเป็นใครก็ได้นะครับเกมนี้ทหายึดเมืองค,คุณคุณไว้พอนนี้ มิสเตร์ไคสซ์ีอนค่านิโลัสแคชละประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับทหารที่ยึดเมืองไม่คุ้นคุ้นว้ยด้วยไม่ดึงไม่เกมนะ่นล้ง นีพูดได้ดข่าวไว้ว่าว่าเกมนี้จะมีภาคไทยด้วยนะแต่เท่าที่ผมถามจากสตาฟดูเขาบอกว่าไม่แน่ใจเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้มั้งข้อมลับใช้ดาร์กเว็บในการนำเสนอเรื่องแย่ๆเป็นแพร่ข่าเป็นณาภาคคนนี้ใช้ได้ไว้ ถึงกระดิ่นเลยวะทีนี้เดซเซก,ก็ต้องลงมือลนะต้องสร้างกลุ่มต่อต้านขึ้นมาเพื่อทวงคืนเมืองลอนดอนไม่เห็ต้องเรียกว่ามาหานครลอนดอนป้าแก่ๆแ,แม่งก็เป็นได้อะโอ้โหทุกคนมีความสามารถพิเศษ เนี่ยป้าในเจ๋ง <laughs> <laughs> เดี๋ยวเล่นจริงผมจะทำแก๊งคนแก่นายเจเคสนายเคสชื่อตัวไรนี่คือทีมงานของเราที่ไปเกมาเกมแม่งใหญ่ขนาดนี้ลองคิดดูเล่นๆว่ามันต้องใช้แบบคนภาคกี่คนนะ ไวส์ไลน์กี่ประโยคแล้วถ้ายิ่งเป็นภาคไทยนี่ยิ่งโอ้โหยิ่งยากเลยนะต้องหานักภาคกี่คนวะแฮกอะไรก็ได้โตแล้วเข้าไปล่อทหารโอ้โหฟาดให้เละแล้วจับเป็นพวกคาร์โก้โดรนอันนี้มีประโยชน์มากแม่งบินไปไหนก็ได้เดี๋ยวกูจะใช้แทนรถเลยอยากไปไหนก็บินเอา อยากไปไหนก็ได้โคตรดีงาม <c oughs> รอบปืนตะปูยิงเลย <c oughs> อย่าดูถูกพนักงานก่อสร้างนี่โอโ้โหยังกระจอนวิกเจ็ดเค้กเนสานนเนี่ยน่าเล่นเดี distance, ย๋ยวต้องมีว้ในทีม <'ve> สักสองคนเกมนี้คือถ้าใครตายก็คือตายไปเลยนะครับ ต้องหาใหม่เท่านั้นนี่ no hey, เป็นสายเทคก็มี <H ates S 1> เป่นกัดเจ็บแม่งมาเล่นกับภาคสองเลยภาคสองว่าเจ๋งมลนะี่ <c oughs> <Hey, S 2> สไปดอร์้บอด <c oughs> เอ้ยสไปด์ได้โดนมั้ยแม่งมีหลายอย่างเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ลองลองแค <c oughs> ่บางอย่าง อนาคตอันใกล้ยิ่งไหมโอ้ยหใช้โดนศัตูยิงพวกเดียวกันเองได้เอถ้าเกิดไม่ชอบแนวตรงๆก็มีวิธีอื่นอีก ใช้สปายใช้อะไรแทรกซึมใส่เครื่องแบบคนในงเงคนในเข้าได้เลยไม่ต้องสัตยไม่จริงสัต์ทำอะไรน่าสงสัยก็มีโอกาสตายไม่ใช่ว่าเกณฑ์ได้แล้วก็จะเข้าได้หมดห้ามพลาดอ่ะคนขาดคนหายไปไหนเนี่ย ไอ้นี่วาไลท์วไลท์เกมนี้ไม่มีพระเอกว่ะไม่มีตัวเอกมีแต่ผู้เล่นกับผู้ไลท์ตำรวจไล่เนี่ยต้องลุกขึ้นไอ้วัดในฟาคายสามเลย เราต้องหยุดไอไวไลท์พวกนี้ให้ได้มิกกี้ต้องเลือกใช้คนที่ถูกสถานการณ์จริงวะ Right man for the right job <c oughs> นี่เลยเอาไอขี้เมามาเป็นเดซเซกก็ได้โอ้ยแม่ง ไม่เมาธรรมดาวะแม่งโดดต่อยเลยเย็ดเคธรรมดาที่ไหนนึกถึงพวกฮูริแกนฟุตบอลที่แบบถึ๊กๆกลับมากลับมาอาโปรเฟชชั่นอลพวกสปายเกมสปายเข้าทีมได้อือบุกันเลย จะเรียกว่ามือสังหารก็ไม่เชิงเรียกว่าจอนวิกดีกว่าอย่างนี้ลุยเดียวโอ้ท่ามึงนี่ใช่เลยครับมีสายจอนวิกด้วยปะใครบางคนเรียกเขาว่าศิลปินเฮ้ยผมชอบอ่ะเดี๋ยวต้องมีไว้สักตัวเผื่อสเตวสเตวแบบไม่ต้องใช้เครื่องแบบคนในรอจอนวิกเจาะแม่งเลย ใช่เลยวะอันนี้คืองานยามีเด็ก uh ังด้วยจับซ like uh ูเป็ดฟุตเมนดีมากมีพิษไฟด้วยแต่ไรยางรดสปาย เพราะฉะน,นั้นเกมนี้หลายช่องต่อให้หลายช่องจะเล่นผมเชื่อว่าแม่งออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนไม่มีวันที่จะเหมือนกัน,น,น,นแ,ลแล้วแต่คนเล่นเลยมาได้เวลาทวงคืนลอนดอนกูซื้อแน่นอนเกมนี้ต่อไปลเลยวะเลโวซิกเหรอวะเฮ้ยมีคาเวล่ามีมอนทันนี่อันนี้ยังไม่เคยเห็น อะไรว่าอีลิฟส,สคอตภาพไม่เหมือนฟอร์ดไนเลยโอเคกูว่าใช่แล้วละ่ะใช่แล้วละ่ะชัดเจนยิงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแล้วมันจะทำซ้ำมาทำไมว่าเล่นโบซิกก็มีอ้าวโดนยิงตีน ไม่มีเลือดต้องหยุดเก็บหัวดิ้ดิโอ้เฮ้ยมีลุงแซมด้วยเหรอเออแงละ่ายเดียวกันเนาะเยดเคของดีใน Ubisoft ถูกรวมไว้ในนี้ว่ะลุงแซมบิชเชอร์โอ้โหชอบชอบชอบอีลิทสูอร์นะเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวลองเล่นแน่ๆอันนี้ยังไม่เคยเล่น hey, <take> this. น่าจะเอาไวแอคเตอร์ลุงแซมจริงๆมาฟาดอีลิสสตซูส์เกมมือถือเหรอคอมมิ่งซูนเอาอะแอปสโตมือถือเดี๋ยวกูเล่นแน่นอนจะจ้างผมด้วยนะยู i s ซ f ออะไรวะเนี่ยไฮเปอร์สเก็บ ขอบฟอร์มอยู่เว้ยอยู่วินสกอปปีนี่เกมเยอะโคตรเกมแนวฟรีลันนิ้งอะอะไรเนี่ยแฮกแฮเกอร์มีแนวแฮกมาอีกแล้วว่ะ We made some good decisions. We made some bad decisions. Actually, we made a lot of bad decisions. So, here we are. 10 billion souls living in the <laughs> Russian <laughs> mega cities. But the people at Prisma changed everything. They gave everyone a way out. The hyperscape. คล้ายๆเลยดิเพยเยาวันวะ The y p e r s c a p e The biggest draw by far is Crown Rush. ไม่น่าช่ไม This is where anyone can become someone. Button Royale. โอ้แนวนี้แบบขับจี๊บวะเนี่ยโอ้โหแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะไม่มีเลือดสาดแน่นอนเป็นดิจิตอลยิงแล้วตัวแตกกลายเป็นกลายเป็นโค้ดกระจุยกระจุย เออเล่นได้ทุกเพศทุกวัยคือวีซ er อฟทำแบตเตอร์โรเจอร์ว่ะเปียวเปียวน่าสนใจมีเนื้อเรื่องบ้างไหมเนี่ย Users disappearing from the real world? A darker secret lies at the heart of Hyperscape. And we have to find it. Some of us are searching for a way up. Some of us oh, for a way up. And for others, a new way altogether. That's what brings us to the edge of the future. To the Hyperscape. แอสซัสซินครีดโอเคอันนี้ก็เล่นแล้วแต่บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวหัวแตกนะครับเพราะถ้าแตกเดี๋ยวแอสซัสซินใจเข็มละห้าร้อาวาฮัลลาฟูจไวกกิ้งเลยผมไปลองมาแล้วสุดยอดสุดยอดเกมเพย์ <Game play S 2> ดี e vor, ถึงแม้ความเป็นแอสซัสซินเดิมๆจะหายไปแ,แต่มันก็สนุกในแบบของมัน มีฮิตเล่นแบบติดอยู่ที่แขนแต่ก็ไม่ได้ใช้สักทีเว้ยเกมจริงอาจจะได้ใช้ก็ได้เพราะที่ผมเล่นมันแค่เดโมผมรู้แค่ว่าไวกิ้งมาบุกอังกฤษแค่นั้นแหละผมไปเล่นใน Ubisoft Forward มามีใครเรือยกพวกไปตีชาวบ้านครับเฮ้ยเราจะบอกเว้ยมีเอากันด้วย แต่ไม่เห็นนะไม่เห็นแค่มันคุยกันแล้วก็ชวนกันไปซ้ำกันหลังโบสถ์ที่หาคือในโบสถ์ด้วยท่าประหารท่าอะไรมีมีหมดเลยฟันแขนขาดหัวขาดได้มีจุดไฟเผาบ้านตามในนี้เลยครับผมเพิ่งจะได้เล่นเองก่อนจะมานั่งดูงานเปิดตัว And stealing cargo too heavy for one settler. The riches and resources you pillage may be used to develop your settlement, giving you access to useful services tools and new settlers. At the heart of your settlement is the Alliance map. It will serve as a record of the allies you have made and a guide for future opportunities. The Viking Age was a time of warriors and legends. In Valhalla, you will find the largest variety of enemies ever assembled in an Assassin's Every army challenge. Will coordinate with allies for others will use nearby objects to their including the bodies of fallen warriors. face these attacks, you must find and exploit your opponent's weaknesses to gain the upper hand. Take the fight to your foes with a host <pointing> of moving new combat abilities. Snare them with a viking harpoon. Come on them, so, like, on them with throwing axes. Incapacitate them with uh. in the new stuns. system to keep them at distance. Or finish them off. <ences coughs> so, there, the the, Jewel wield any two weapons you wish. ทีสองมือเราจะใส่อาวุธมือไหนก็ได้แต่ยังไม่เคยถือโล่สองอันว่าจะเป็นไงวะเอากระด้งตบหัวมัน <c oughs> าคนี้ติดเหลืองแน่ๆนะมาลงแต่ผมคงไม่เอามาเล่นเนื้อเรื่องนะ,มนะนผมเล่นเฉยๆนะมไม่ได้เอามาทำลงช่องหรอกไม่เคยทำสักภาค <c oughs> นอกจากเขาจะจ้างเนีมม่ยทำจ้างผมดีอยู่พี่ซอฟ Not all situations In this a viking must find a way to adapt. Because Eivor is not welcome in England. You may need to outsmart your enemies, avoiding unwanted attention in towns and bustling Use Eivor's hood and cloak to blend with crowds, and slip past watchful eyes. An unseen hunter among the people. from capital cities and villages to the dense forests and rolling hills of London. Exploration is vital to keeping yourself sharp. Crap. You must feed off the land if you hope to endure. Get <coughs> to what you say, replenish your health and fortify your equipment. เ,เกมสำหรับคนว่างแม่งต้องสำรวจแมพแม่งใหญ่มากใหญ่โคตรถ้าอยู่วีซอฟจ้างผมทำเนื้อเรื่องนะเอาครับเอา,เอา,เอาผมชอบแอสซัสซินคิดมากหลายคนอาจไม่รู้ไม่เห็นเล่นลงช่อง<ต>ไม่ได้แปลว่า,วาไม่ชอบมีเสื้อที่ทผมใส่ก็เสื้อแอสซัสซินคิดนี่ดู เสร a จสินค a ับเสร็จสินครับต้องพังปราสาทบุกถล่มแล้วก็หาสมาชิกขึ้นเรือแบบลูฟี่เลย

เอ้ยที่ว่ามีเอากันผมเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะยังไม่เคยลองถ้าเกิดเอาตัวผู้ชายมาเล่นมันจะเอากันได้ไหม <laughs> มันคงมันคงมีแหละนะเพศทางเลือกไม่ไม่น่าจะมีปัญหาช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นวาฮาละ่ะฟาคายหมันต้องอย่างนั้นสิวะไอโนตมึงว่าง่ะติ เกมนี้ยังไงก็ต้องเล่นกับ <have> ครูโนดว่ะเพราะครูโนดชอบเหยียบกับระเบิดงให้ระเบิดมือเนี่ยนะ <c oughs> ลูกเกี้ยงเลยเหรอกูรู้นะระเบิดคืออะไร <c oughs> ช่างแกะสลักสลักระเบิดพ่อเป็นช่างแกะสลัก <c oughs> เล่นอะไรเนะี่ยฮะ มันไม่ใช่ของเล่นเด็ก the pin holds the place. ใส่ลับขึ้นไปเดี๋ยวนี้ตอมฝาคลายทุกภาคแม่งมันแปลกทุกภาคเลยนะ <Now> แล้วผมก็เล่นจบทุกภาค

ฝังกันอย่างนี้เลยเอาเอาเอาเดี๋ยวก็หล่นหรอกมึงมันก็โยนทิ้งไปแล้วก็จบแล้เด็กมันไม่รู้ไง <c oughs> รวยจริงๆสะท้อนสองคงมด It's a monster. And give you... this. So you tell me. Are you living? Are you... a monster? They can not is This must be a or a hero. Our country Is Except, it has two. basic parts. Our people. And you. And you must clutch them nice and tight or we all go. Boom. ที่มึงพูดมันก็ถูกแต่ว่ามันมามาปิดเทียบกับระเบิดอะ่ะไม่รู้อะ่ะต้องเล่นต้องเล่นยังสรุปอะไรไม่ได้อันนี้คือตัวอย่าง แต่ที่แน่ๆไอ้ระเบิดลูกนี้ไอ้โน้นตโดนแน่ <c oughs> และท่าทังจะโดนหลายลูกด้วยฮะ <c oughs> ให้ปลาระเบิดใส่ฝูงชนเหรอ <c oughs> ไ,ปไปได้วะ <c oughs> ฟ้าใครหกปีหน้านุ่นเลยรอไปยาวๆครับผมน่าจะหมดแล้วมั้งพวกเกมหลัเนี่ไปละพอละสวัสดีครับ